อ่าสวัสดีครับวันนี้ผม จะมาสอนนะครับวิธีการ
เอาอันนี้ออกแล้วบ้าง
มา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 
เปลี่ยน skin นะครับผม
เดี๋ยวนะเอาตรงนี้ออกแล้วบ้างเนี่ย
เห็นผู้เล่นหลายคนนะครับถามว่าเออเป็น
อย่าหินตรงเนี้ย อย่าเอาหิน
ไม่สามารถเปลี่ยน skin กันได้นะครับ ไม่ว่า ไอ ดี จะเป็น ไอ ดีแท้หรือว่า
ไงเป็น
ไอดี ไม่แท้นะครับผม
ถ้ำ
ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวให้เข้าไปในเว็บ
ตีเป็นถ้ำนะ
ตีออก
ของ MinecraftGG นะครับสำหรับผู้เล่นที่เล่นใน MinecraftGG เท่านั้นนะครับ ก็พิมพ์ MinecraftGG นะครับผม
พี่โตโน่
โอเค
แอมรีวิวจ้า
Minecraft GG อ่า Thailand นี่เจอแล้ว แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับที่ผู้เล่นนะครับได้
เอาไป
อ่าเข้าเล่นนะครับผม
พี่โอพี่โอ
อ่ายกตัวอย่างเช่น อ่าเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับ
อ๋อ
โอเคเข้ามาแล้วนะครับเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ อ่า เที่ยงคืนนะครับผมของวันพุธนะครับ ก็คนเล่นช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมีนะครับของของเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับ เพราะว่ามันดึกแล้วนะครับ เด็กไปเรียนกันหมดนะครับ อ่าให้เราทำการเข้าสู่ระบบนะครับ Login System นะครับ โอเค ใส่รหัสนะครับ ไอ ดี
เอากว้างขนาดไหนนะ
ผมจะเป็น ไอ ดี Test นะครับผม
เอาฟาร์มไป
พี่กันนะครับ
ก็ให้เรา
หรือว่าช่องเดียว
ไปอ่าเลือกที่
อะไรนะ
อ่า skin ที่เราไปดาวน์โหลดมา เดี๋ยวผมแนะนำ
อะไรนะ
แล้วจะพา
เว็บนะครับการดาวน์โหลด skin นะครับ
พาไปช่องเลย
ให้เราเข้าไปที่ Google นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำลิงก์สำหรับดาวน์โหลด skin ไว้ให้นะครับสำหรับผู้เล่นที่อยากจะได้
แล้วแต่อะ มัน
skin นะครับ สวยๆนะครับ
ฟาร์มไปอีก
ก็ให้พิมพ์เข้าไปที่ Google นะครับว่า อ่า skin
เออนั่นแหละวาย
ไม่เป็นไร เพื่อเพื่อโปรเจกต์เพื่อโปรเจกต์
เพื่อโปรเจกต์
เพื่อโปรเจกต์
ไม่ไม่เพื่อพี่มั้งเหรอ
skin Minecraft นะครับผม
อ๋อ
เอ้ยเดี๋ยวผมพิมพ์ผิด
อ่าก็มีส่วนเมื่อกี้
อ้าวมันขึ้นมาได้ไงวะ S K I N นะครับ skin Minecraft นะครับ
เดี๋ยว
แล้วก็เข้าไปที่อ่า
เออค่อย
Minecraft Skin
เดี๋ยวค่อยต่อเติมเอาทะลุตรงนั้นอีก
อ่า Search Home นะครับ
ไม่ไงไม่ทำเป็นชั้นอ่ะ
เออฉันไม่สวย
นี่นะครับก็จะมี skin เพียบเลยนะครับเราสามารถเลือก
แอปนี้สวยกว่า
แต่จริงนะ
ได้นะครับ แต่ผมแนะนำไปเว็บอ่า
ไม่สวยหรอก
ของ
อ๋อ
อ่ะโล่งแล้วพอไหม
อ่า Minecraft Skin นะครับผม .com นะครับ minecraft skin com นะครับ
ยอด
พี่ที่ทำแบบอัตโนมัติ
นี่จะเป็น skin เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับสามารถเข้ามาเลือกเลือกดูกันได้
โนมัตินี่รวย
เลือกดาวน์โหลดกันได้นะครับผม ก็จะมีอ่า Home มี Top นะครับลำดับ top skin ที่ผู้เล่น
พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะรวยไปถึงไหนล่ะ ในตัวพี่พี่ก็มีตังค์
อ่า
โอ้ดูดู
ไม่พอแล้วเนี่ย
ใช้เยอะมากที่สุดนะครับลำดับ
ให้พูดเลย
top นะครับ อันนี้จะเป็นจะเป็นลำดับ top นะครับ นี่นะครับเลือกดูกันได้นะครับ
ช่วยช่วยช่วย
โอ้ยมืดแล้วไม่ทำ
นี่นะครับชื่อเว็บนะครับ
เปิดตรงนี้ช่วย
ดับเบิลยู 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 minecraft
ไฟก็มี
อ่า skin นะครับ com นะครับผม
มืดไม่ทำ มองไม่เห็นลายตาดูหนังดีกว่า
อ่าให้เราเลือก skin ที่เราต้องการ อย่างผมยกตัวอย่างอ่า ผมชอบแนวแบบ อืม
เอาน้ำไม่ไหลนะน้ำไม่ไหลเลยพี่
เอาเอานี้แล้วกัน แดงๆตัวแดงๆนี้แล้วกัน นะครับ พอเราเลือก skin เสร็จแล้วเนี่ย
ไม่ไหล
เราได้ skin ที่เราต้องการแล้วเนี่ย ให้เราทำการดาวน์โหลด skin นะครับผมโดยการคลิกที่
พี่จ่ายค่าน้ำป่ะเนี่ย
download to computer นะครับ
จ่ายโห
อ่า ก็จะได้เป็นไฟล์ skin
บาปมากเลยว่ะแม่
นะครับ แบบนี้นะครับ
เราเล่นนก
รอ
ผมก็จะตั้งชื่อว่า
เองพี่เราจริงจังแล้ว
สว่างเราเรียกนะ
skin
โอเคโอเคโอเค
skin Minecraft แล้วกัน
เฮ้ยเอาทะลุนี้ออกไปดิ
skin Minecraft นะครับผมจะตั้งชื่อว่า
โต้ออกไป
skin Minecraft นะครับ
ออกไปหมดเลย
ก็จะเป็น
จะทำความยาวๆเร็วๆดิ
รูป แบบนี้นะครับ โอเคพอเราได้
กลางวันด้วย
skin มาแล้วเนี่ย ให้เราเข้าไปที่เว็บ
เอาทำช่องผิด
อ่า System ที่เราไปล็อกอินเมื่อสักครู่นี้ในเว็บ MinecraftGG นะครับ
เอาตรงไปเลยไหม
แล้วก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อย
ไปวิ่งต่อตรง
แล้วคลิกเข้าไปที่
ต่อตรงไปเลยเดี๋ยวให้พี่โจเขาระเบิดภูเขาออก
เมนูเปลี่ยน skin นะครับ อ่า แล้วก็ทำการเลือกนะครับ
เดี๋ยวให้พี่โจระเบิดภูเขาออกเว้ย
ไฟล์ skin ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับที่ผมตั้งไว้ก็คือ skin underscore minecraft นะครับ open ทำการอัปโหลด skin นะครับ ทำการอัปโหลด skin สมบูรณ์ เสร็จสมบูรณ์นะครับทำการตกลงนะครับ
น้ำไม่อาบน้ำ
ตัวนี้เดี๋ยวผมยังไม่ได้แก้นะครับ skin ตรงระบบนี้มันยังจะไม่โชว์นะครับ ให้เราทำการดาวน์โหลดตัวเกมใหม่นะครับสำหรับผู้เล่นที่ไม่สามารถเปลี่ยน skin หรือว่ามองไม่เห็น skin นะครับ ให้ให้ทำการดาวน์โหลดตัวเกมใหม่เลยนะครับ
เอาช่องผิด
แล้วก็ เข้าเกมนะครับ
พี่พี่วิ่งตามพี่ด้วย
อ่าล็อกอิน เอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมใช้ ผมใช้ตัวผิด ผมใช้ ไอ ดี ผิด อ่า เดี๋ยวล็อกอินใหม่นะครับผม พอดีผมใช้อ่า ไอ ดี ผิด ใส่ ไอ ดี ผิดนะครับ โอเค ทำการล็อกอินนะครับ โอเค นี่ผมล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็นขั้นตอนต่อไปนะครับสำหรับผู้เล่นท่านไหนนะครับที่ อ่า skin ไม่โชว์นะครับ ก็ ให้ทำการดาวน์โหลดตัวเกมมาใหม่นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นไงครับ skin ผม ที่ดาวน์โหลดมาเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่เป็นไงครับ อ่า ก็ จบการรีวิว การเปลี่ยน skin เพียงเท่านี้นะครับ ผู้เล่นท่านไหนที่ ยังไม่ได้ดาวน์โหลดตัวเกมใหม่เนี่ย จะยังไม่สามารถเปลี่ยน skin ได้อย่างอย่างสองคนนี้ครับที่เดินไปเนี่ย อ่า เขายังเขายังไม่ได้ดาวน์โหลดตัวเกมมาใหม่เห็นไหมครับ หน้าตาเขาจะ แบบเกรียนๆหน่อยครับ ออกออกเกรียนๆหน่อย ออกแนวเกรียนๆหน่อย เนี่ยครับ เนี่ยดูหน้าตาเขานะครับ
พี่พี่จะมาแล้วนะ
อ่า เนี่ยครับ หน้าตาแบบเกรียนๆหน่อยนะครับ ก็ก็ดูกันเอานะครับ สำหรับคนไหนที่เปลี่ยน skin แล้วก็จะจะเป็น อ่า เป็น skin เป็นรูปตัวเป็นรูป skin ของเราเลยนะครับ โอเค อ่า เข้าใจกันแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการรีวิว
เอาออกจากเกมเฮ้ย
การเปลี่ยน skin ของ MinecraftGG เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
เออ ออกจากเกม